ที่นี่คือบ้านของคุณชิโนสุกิซังสินะ เฮ้ยมาบ้านผู้หญิงตอนกลางคืนแบบเนี้ยฉันดูเหมือนโรคจิต stalker เลยแฮะ บางทีฉันควรจะกลับบ้านไปดีกว่ามั้ง ฉันขอลบบัญชีนี้ทิ้งลาก่อน ไม่ได้ นี่มันไม่ใช่เวลาที่ฉันจะมาเอื้อเหยแล้วนะ ถ้ายีนั่นฆ่าตัวตายแล้วก็ฉันก็ตายไปด้วยนะสิ ไม่ทราบว่าใครคะ เอ๊ะ หืม คุณชิโนสุกิซังไม่สิ คนในครอบครัวเหรอ น่าจะเป็นพี่สาวละมั้ง คือว่าผมมาหาคุณชิโนสุกิซังมิยะครับ อ๋อ เพื่อนของมิยะนี่เอง แต่ตอนนี้มิยะยังไม่กลับบ้านเลยนะ ยังไม่กลับบ้าน แย่ละสิ ให้โทรเรียกไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรครับ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนก็ได้ครับ ฉันควรจะขอความช่วยเหลือจากตำรวจดีไหมนะ แต่ถ้าเราโทรเรียกตำรวจตอนนี้แล้วก็ยายนั่นคงฆ่าตัวตายไปแล้ว ในตอนที่เรากำลังรอตำรวจ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เหมือนเคยเห็นเธอที่ไหนมาก่อนเลยแฮะ หืม มีอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไร เอ๊ะ โฮ้ย ที่นี่นะเป็นสถานที่ที่ยอดนิยม มักจะมีคนกระโดดตึกแล้วก็ตายกลายเป็นผีเร่ร่อนสินะ เธอจะทำแบบนั้นจริงๆเหรอ โอซากะ ทันเวลาพอดีสินะ ต้องขอบคุณนิตยสารหนูที่เขียนสถานที่ที่ฆ่าตัวตายยอดนิยมไว้นะ ความรู้นี่มันสามารถนำมาแก้ไขปัญหาได้จริงๆ เฮ้ย แล้วนายจะมาที่นี่ทำไมไม่ทราบยะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ฉันขอเวลาสักครู่นะกำลังเหนื่อยเลย ผู้หญิงที่อยู่บนหน้าปกนิตยสารเนี่ยคือพี่ของเธอสินะ ฉันไม่จำเป็นต้องบอกอะไรนายนี่ ลองคิดดูให้ดีๆก่อนสิ หืม มันจะเป็นปัญหาหรือไง ถ้าเธอจะเล่าเรื่องของเธอให้ฉันฟังอะ ปัญหา ฉันหมายความว่าฉันก็ไม่เคยมีแฟนหรือแม้แต่เพื่อนผู้ชายเลย ฉันก็เป็นแค่ไอ้คนที่โดดเดี่ยวเดียวดายคนเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ว่าเธอจะพูดยังไง ฉันก็ไม่ไปไหนทั้งนั้น มันก็เหมือนกับเสียงที่ไม่สามารถเดินทางในสูญญากาศได้ เฮ้ย เมื่อก่อนน่ะฉันเคยสนิทกับพี่ฉันมาก พี่อายุมากกว่าฉัน2 ปี แต่พวกเราก็สนิทกันมาก พี่เป็นคนที่สวย เก่ง และฉลาด ฉันก็รักพี่ที่เป็นแบบนั้นมาก แต่ตอนที่พวกเราเรียนประถมนะ ฉันแอบไปเห็นเข้านะ เด็กผู้ชายที่ฉันชอบ ไปสารภาพรักกับพี่ เหตุการณ์นั้นน่ะทำให้ฉันรู้ตัว ไม่สิ ฉันรู้ตั้งนานแล้วล่ะ แต่มันก็ยิ่งตอกย้ำฉันให้ตระหนักได้ว่า ฉันมันก็แค่น้องที่ด้อยกว่าคนที่เป็นพี่เสมอ ดูนี่สิ พี่ของฉันมีคนติดตาม200,000เชียวนะ ในตอนแรกฉันก็ไม่ได้อยากเอาชนะพี่หรือว่าอะไรหรอกนะ แต่พอรู้ตัวอีกที ฉันก็เผลอสร้างบัญชีลับขึ้นมาแล้ว ทุกครั้งที่ลงภาพลามกลงไป ยอดผู้ติดตามก็จะเพิ่มขึ้นทุกครั้ง มันทำให้ฉันหยุดลงรูปแบบนั้นไม่ได้อีกเลย แต่มันจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ เพราะแม้ว่าฉันจะลงรูปแบบนั้น โกงโดยใช้รูปลามกก็ตาม ฉันก็เอาชนะพี่ไม่ได้ ฉันมันโง่เง่าสิ้นดี ไร้ประโยชน์เป็นบ้า ฉันพอแล้วล่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ ไร้สาระเป็นบ้าเลยแฮะ หา แต่นายเป็นคนถามฉันเองนะ หาเรื่องกันหรือไง ฮะ หาเรื่องเหรอ ใครกันแน่ล่ะที่หาเรื่อง เธอต่างหากล่ะที่ทำให้ชีวิตของฉันต้องมาแขวนอยู่บนเส้นด้ายกับเธอไปด้วยเนี่ย หา อะไรนะ ชีวิตของนาย เฮ้ย นี่ฉันต้องมาตายเพราะเรื่องไร้สาระแบบนี้เนี่ยนะ ให้ตายเถอะ ถ้างั้นก็ ฮะอะเดี๋ยวสิ อย่ามายุ่งกับมือถือของฉันนะ โอเค ฉันลงรูปใหม่ให้เธอเรียบร้อย ฉันมีแฟนแล้วค่ะ ดังนั้นจะไม่ลงรูปอีกแล้ว ฮะอะอะอะฮะ หยุดเลยนะเจ้าบ้า ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยดูนี่ดิ มีคอมเมนต์บอกว่าไปตายซะด้วยล่ะ ให้ตายเถอะ อย่าเอามือถือของฉันไปทำแบบนั้นนะ นี่มันเกินขอบเขตเกินไปแล้วย่า หา บ้าเอ้ย ทำไมมีแต่พวกที่ล้อเลียนหน้าตาของฉันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้ย ฉันเสียใจแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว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 ไอ้คอมเมนต์นี่มันอะไรเนี่ย พิมพ์ว่าเหมือนชายหนุ่มที่กำลังวอร์มร่างกายบนม้านั่งสำรองของทีมปิงปอง มันหมายความว่ายังไงเนี่ย โอ้ย ให้ตายเถอะ อ่านแล้วรู้สึกหงุดหงิดชิบหายเลยว่ะ นายนี่มันบ้าจริงๆนั่นแหละ รู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรลงไปนะ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเธอคิดยังไง แต่ฉันคิดว่าเธอน่ะ เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ ฮะ ก็ดูสิ เธอน่ะชอบทำหน้าบึ้งตลอดเวลา พูดอะไรก็มีแต่เรื่องลบๆ แน่นอนว่าสิ่งที่เธอแสดงออกมาน่ะ มันดูไม่น่ารักเลยสักนิด แต่ว่านะ เวลาที่เธอยิ้มน่ะ มันค่อนข้างดูน่ารักอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะ และฉันก็เป็นคนเดียวที่ได้เห็นรอยยิ้มนั้นด้วยสิ ฉันว่ารอยยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษและหายากจริง ๆ เลยนะ ไม่ต้องพยายามทำตัวเท่เลย คิดว่าตัวเองเท่นักหรือไง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนายถึง virgin อยู่โอซากะ เออฮือเจ็บ หน่อย เธอไม่รู้ซะแล้วว่าความ virgin ของชายหนุ่มน่ะเป็นการแสดงถึงจิตวิญญาณที่อะ อะเหวอเธอทำอะไรของเธอเนี่ย อัปโหลด เอ้ย เดี๋ยวทำไมเธอถึงได้ อุ๊ปส์มีคนคอมเมนต์ว่าฉันจะฆ่าแกไอ้ผู้ชายปากระโห้ด้วยล่ะ สุดยอดเลยแฮะ ตลกจริงๆ เดี๋ยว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 ไม่ตลกเลยนะ เดี๋ยวฉันก็ถูกเอาไปลงข่าวหน้าหนึ่งในฐานะผู้เสียชีวิตหรอกให้ตายเถอะ นี่เธอลบออกเดี๋ยวนี้เลยนะ นายจะจ่ายให้ฉันเท่าไหร่ล่ะ เฮ้ย ไงกลายเป็นฉันที่โดนขู่กรรโชกเฉยเลยเนี่ย เฮ้ยเอาละในเมื่อเราหยุดไม่ให้เธอฆ่าตัวตายได้แล้วถ้างั้นก็เหลือเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งของเรา นี่ชิโนสึกิ ถ้าฉันจะขอเธอเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะ เธอจะตอบตกลงหรือเปล่า คือ โทษทีนะแต่คงไม่ได้หรอก ว้าทำไม ทำไม มันอะไรกันเนี่ยทั้งๆที่หอมแก้มใช้ขนาดนั้นแล้วแท้ๆไม่เห็นจะเข้าใจความรักเลยโว้ย แต่อย่างน้อยเวลาก็ไม่ได้ถูกย้อนกลับไปอีกแล้วหมายความว่าเราไม่ได้ทำพลาดใช่ไหม ต่อให้เราตอนนี้ถูกปฏิเสธไปแล้วแต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปสินะ โอซากะ อรุณสวัสดิ์ ฮะ อรุณสวัสดิ์ เกิดอะไรขึ้นเหรอผมของเธอน่ะ ฉันให้พี่ตัดผมให้น่ะเมื่อคืนน่ะ พวกเราไม่ได้คุยกันมาสักพักใหญ่ๆเลยล่ะพอได้คุยกันแล้วก็ทำให้ฉันรู้สึกดีมากเลยล่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ฉันต้องขอบใจนายจริงๆนะขอบใจมากโอซากะ ฉันคิดว่าเธอไม่ควรมาเดินโรงเรียนกับคนอย่างฉัน น่าจะดีกว่าแล้วมั้ง เอ๊ะทำไมล่ะอ๋อไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่สนใจสายตาหรือคำพูดของคนรอบข้างอีกแล้วล่ะแล้วก็ที่สำคัญนะ เรื่องที่นายถามฉันเมื่อวานน่ะนายน่าจะเข้าใจอะไรผิดไปนิดหน่อยนะ ถึงฉันจะพูดว่าไม่ได้หรอกไปก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะ ไปคบกับนายไม่ได้หรอก เพียงแต่ตอนนั้นมันกระทันหันเกินไปน่ะฉันเลยตอบแบบนั้นไป แต่ที่จริงแล้วฉันไม่ได้รังเกียจนายหรอกนะความจริงแล้วฉันน่ะแบบว่า เอ๊ะ โอซากะคุง อ้าเจ็บโว้ยบ้าเอ้ยนี่มันอะไรกันทำไมจู่ๆฉันถึงตายล่ะร่างกายฉัน เหมือนกระจัดกระจายไม่มีชิ้นดีเลย บ้าทำไมรอบนี้ไม่ใช่คอล่ะไม่สิที่สำคัญกว่านั้นชิโนสึกิ เธอไม่ใช่คนในโชคชะตาแล้วนี่ ถ้าชิโนสึกิซังไม่ได้เป็นคนในโชคชะตาแล้วทำไมฉันถึงตายอีกครั้งล่ะทำไมกัน ฉันก็พยายามเกลี้ยกล่อมหยุดไม่ให้ไอ้นั่นฆ่าตัวตายสำเร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็ฉันก็ไม่ได้คุยกับชิโนสึกิอย่างเดียวยังคุยกับโทกะด้วย เฮ้ยแต่ฉันก็พูดไม่ได้เต็มปากหรอกว่ายายนั่นจะคิดฆ่าตัวตายหรือเปล่านึกภาพไม่ออกเลยแฮะ หรือมันจะเป็นผลจาก Butterfly Effect หรือเปล่านะหรือว่าความเป็นจริงแล้วการที่เราคุยกับชิโนสึกิมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวเราเลย บางทีการกระทำของเราอาจจะส่งผลต่อใครบางคนอ้อมๆก็ได้นะ เฮ้ยมันจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะสุดท้ายฉันก็โดนกลับมาวนลูปอีกเหมือนเดิมนี่ให้ตายเถอะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าหมายความว่าฉันถูกส่งกลับมา1วันงั้นสินะ ฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ย้อนกลับมาแค่30นาทีเองเหรอ บ้าเอ้ย ไม่จริงนะแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยเอ้ยตายเถอะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่งั้นฉันตายแน่ใน30นาทีนี้ ควรโทรหาโทกะหรือเปล่าเนี่ย ไม่สิอย่างนั้นคงออกไปจากบ้านแล้ว ถ้างั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างที่ไม่เหมือนเดิม เวลานี้คือเวลาที่นักเรียนกำลังทยอยไปโรงเรียน ดังนั้นนักเรียนน่าจะอยู่แถวโรงเรียนมากที่สุด ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ อะโอซากะ เฮ้ยโทษทีนะจิโนสกิ ตอนนี้ฉันกำลังรีบนะไว้คุยหลังจากนี้นะ อ๋อ แล้วเมื่อกี้ฉันลืมบอกเธอไป ทรงผมของเธอน่ะเหมาะกับเธอมากเลยแหละ น่ารักมากๆอ่ะเออ ขอบใจนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ฉันยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนในโชคชะตาของฉันกันแน่ แต่พวกเขาก็น่าจะอยู่แถวนี้บ้างสักคนนึงแหละ ถ้างั้นแล้วก็ ใครก็ได้ช่วยมาเป็นแฟนฉันที ใครก็ได้ฆ่าตูทีเหอะ แต่มันไม่มีเวลาเหลือแล้ว ฉันคิดได้แค่วิธีนี้แหละ คุณบอกว่าอยากให้ใครสักคนมาเป็นแฟนของคุณสินะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เป็นไปได้ไหมที่ฉันจะเป็นแฟนกับคุณน่ะ เอ๊ะ ขอตอบรับด้วยความยินดีครับผม